สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาเข้าครัวกันอีกแล้วนะคะ ในวันที่ฝนตกเนาะ เผอิญว่าช่วงที่ เตรียมแป้งนะคะ ลืมถ่าย อันเนี้ย เราก็สามารถใส่พริกป่นได้นะ หรือว่ามีเครื่องปรุงอะไรที่เพื่อนๆอยากให้มันแซ่บๆอะค่ะ แต่เราจะปรุงแค่ มีมีแป้งทอดกรอบนะคะ น้ำเย็น เกลือ และพริกไทยค่ะ เนี่ยค่ะ เอาผสมลงไปนะคะ แล้วก็ทำให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน เราก็กะเอาเพื่อนๆว่าเราจะทอดมากทอดน้อยเนาะ น่าจะได้ละ อันนี้เนื้อปลาที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไป เตรียมตัวทอดกันเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะเอาเนื้อปลา ใส่กับแป้ง คลุกใส่กับแป้งเลยค่ะ แล้วก็ เตรียมตัวทอดได้เลยนะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เหลืองได้ที่แล้วนะคะ อันนี้ทอดเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ กรอบมากเลยนะคะ อร่อยด้วย ทำเอง กินเองนะคะ อร่อยเองค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ มีอะไรจะอวดเพื่อนๆ อันนี้เราซื้อผักกาดมากินนะคะ แล้วเราก็ตัด แล้วก็แช่น้ำเอาไว้มันก็ แตกใบใหม่ขึ้นมาสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เลยอยากเอามาอวดเพื่อนๆนะคะ ดูนะคะ นะคะ สวยนะคะ มีอีกนะคะ นี่เป็นผักกาดขาวค่ะเพื่อนๆ เขากำลังแตก ใบใหม่เนาะ ดูสวยงามมากเลย เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นผักกาดอีกชนิดหนึ่ง เนี่ยค่ะเพื่อนๆ พอเราแช่น้ำเอาไว้นะคะ มันก็จะแตกก้านใหม่ แตกใบใหม่แบบเนี้ย ดูดูสวยงามเป็นศิลปะมากเลยค่ะ อันเนี้ยเขากำลัง เขากำลังแตกใบใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเราก็จะตัดตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้ ใส่น้ำนิดเดียวนะคะ แล้วก็จะแตกใบใหม่ขึ้นมา มันดูน่ารักอะค่ะ ก็เลยอยากเอามาอวดเพื่อนๆ เราชอบเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใด สนใจชอบในศิลปะเกี่ยวกับการ ปลูกพืชปลูกผักเหมือนเราก็ลองทำดูนะคะ ในครัวเรือนของเราเนาะส่วนทอดปลานะคะ เมนูนี้ ก็ลองไปทำดูค่ะเพื่อนๆ